ดูให้อยู่ดูให้อยู่
กี้ทำไมระเบิดมันเยอะจังวะ
นั่นดิ
นอกตัวหนึ่ง ข้างล่าง60โดดไปชาร์จกี้
สวย
ไม่โดดเลยเฮีย
อยู่ด้านบนอีก ชุบกัน
กับกลุ่มคน
เอาเหี้ย
ชั้นสามได้ชั้นเกือบสุดท้ายมีแล้วไฟ
เฮ้ยหลัง
โดดไล่โหลด
โอ้
อะไรก็แตกไล่ก็แตก
หมดหมด หมด
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือกลับเข้าตึกมากลับเข้าตึกมา อะไรกลับเข้าตึกมา อะไรไม่มีเกาะเข้าเลือด20
มันอยู่ไหนวะทำไมมันขึ้นว่าสแกนติดแต่กูไม่เห็นวะ
ไม่รู้อ่ะมันจะ กูก็ไม่เห็นโดดไปแล้วเปล่าวะ
นี่อยู่นี่ นี่
เดี๋ยวกูย้ายตึกไปเดี๋ยวกูย้ายตึกไป
เดี๋ยว ได้อยู่กันได้อยู่
มันจะวนออกไปวะ กูขอไปเปลี่ยนปืนก่อนนะ
ไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ ไม่เห็นรอยตีนมันเหรอถ้าไม่เห็นรอยตีนแสดงว่ามันก็หยุดนิ่งดิ
ไม่เห็น
ใช่ไหมวะ
แต่สแกนแล้วก็ไม่ติด มาละ45ก็แตก
สวย
เปลี่ยนปืนก่อนแม่ง เหลือ5นัดกูยังอุตส่าห์จะยิงเขาโดนนี่แหละ
น่ารัก
พกกระสุนในหลายๆตับแล้วกันกูตาที่ เดี๋ยว เล่นอะไรดีวะ Longbow หรือ Sentinel ดีวะน้ำ
ลองโบลองโบ
โอเค เล่น Sentinel บ่อยแล้ว
<laughs> อืมมัวปุ๊บ
คาบของปะ
ได้ เดี๋ยวกูรอเปิดตีให้ ต้องแล้วแหละ
ไล
<laughs>
เชี่ย ว้าตก ไม่นะ
คนอยู่เขาดาวเหรอวะ อยากได้กระเป๋าวะกูหากระเป๋าแป๊บนึง
Round 2. Beginning ring countdown.
อือหือ
โอ้โห
ยาว
สกาย
แมว
ไม่ต้องไปไหนแล้วไอ้เหี้ย25 คูณ 3ได้เท่าไหร่วะเพื่อน
ๆ75ทำไมวะเฮีย
โอ้ กูจะดูแต้ม
โอ้โหกูอยากได้กระเป๋า
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว60
กูอยู่คนเดียวได้ไอ้เหี้ย
ขอว่างนะตรงนี้
อยู่ใกล้กูอีก
โดดลงไปแล้ว
มาทางกูว่ะกูกลับไปหาพวกมึงแล้วกัน โอ้โห <laughs> ถ้ากูไม่ออกมาได้ไอ้สัตว์กูเล่นเป็นโจ๊ก
เฮีย ตัวนี้ช้า อู้ แซบ ยิงด้วย
คือกูหลงทางอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนเลยเหี้ย
กี้วางเสาตรงนี้หน่อยดิ
ได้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 
เกาะม่วงนะ เกาะม่วงเกาะเกือบแตก
อู้
กล้วยอีกตี้หนึ่งมา
คิดว่ากูต้องวาง ไปทั้งบ้านเดี๋ยวกูวางเสา
ดูหลังแป๊บ ถึง ย้อนบน มันจะออกไปแล้วมันจะออกด้านหลังมาดูกันนะยังไม่ออก เฮ้ยมีอีกตี้หนึ่งมานู่นเลยไกลๆ ไม่รู้ว่าใช่อีกตี้ไหม เนี่ยเฮ้ยมันบิน โดนสองนัดไอ้เหี้ย อีกตี้หนึ่งมานะอยู่ไกลๆเลยอะ
ใช่ใช่ไหม
กูดูหลัง
เฮ้ยไม่โดนเลย
ไหนวะอยู่ไหนกันน่ะ
สุนสไน
In progress.
แล้ว
Delivering care package.
ระวังออกอุโมงค์มานะ กลับมาทางเขาดาวนะ สองที่เนี่ย อันตรายอันตราย
อันตรายอันตราย
เออ
มึงแบบเอาแบบไม่ต้องขึ้นเลยอ่ะ ก็คือแบบ
เมื่อกี้มาปักตรงนี้ว่าไหนดิ
นี่ไง zipline ออกเปล่า
เออ zipline
<coughs> อยู่นู่น มันกำลังวิ่ง ก่อฟ้า โดน2 เม็ด ยิงกันละ กลัวหลังมาวะเดี๋ยวกูดูหลังแล้วกันมึงยิงกันไปเลยก็ได้
กูได้เสาสุดท้ายไอ้เหี้ย
Round 3.
ได้ได้
Beginning ring countdown.
มันไม่รู้เลยเวลาตึกอยู่ตึกนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ไม่มีใครรู้หรอกไอ้เหี้ยจริง
แปดตี้เลยเฮียกูยังคิวหนึ่งอยู่เลย
กูคิวหนึ่งเหมือนกันตึงจัด
เจ็ดกูก็ไม่มี
คิวหนึ่ง assist หนึ่งกูอ่ะ557ไอ้เหี้ย
อยู่หนึ่งอาทิตย์ศูนย์
โอ้ปวดดากเฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วด้านหลัง
ต้องเอาสักทางแล้ววะ
ทำไมเห็นแค่ตัวเดียวบราเท้า
ตึกนี้ตึกนี้
ก่อฟ้านะ
ขวาม่วงชั้น3
กูกลับมาดู
วาคิริ
กูกลับมาดูฝั่งนี้กูกลับมาดูฝั่งเดิม
โอเคโอเค
โอเคลี่
<coughs> โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่บนตึกนี้ โอ้ย้ายตึกไหมไปตึกนู้นไหม
เดี๋ยว ว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่าเราเล่นลงชั้นล่างได้นะ เล่นเอาทางเดียวได้อะ
โอ้โหนี่มันเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
60 บัตรฮาวตรงนี้ ก่อฟ้านะ ไม่ต้อง ไอ้เหี้ยบนตึกนี้ยังอยู่ใช่ปะ
สองตัว เฮ้ยมันโดนอีกตีหนึ่งเหรอ
น้ำมันใส่กัน วิ่งวุ่นเลยอะ
Care package.
มันใส่กันอยู่อะ ใส่ข้ามตึกเลยเว้ย โอเค กูจะได้มีเวลามายิงกับตี้นี้ไอ้เหี้ยก็ไม่ออกอีกอะ
โอ้หลังแม่งก็มา
โอ้นี่ก็มี
หลังแม่งก็มาเฮ้ยหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ที่ทุกทางทุกที่ทุกทาง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ my god เก็บกระสุน
ไปเราไปเล่นชั้นอื่นก็ได้เพื่อนเพราะว่า โอ้โห สุดจังวะ
เอาเออ ถ้ามันขึ้นมาจากชั้นบนก็ล่อมันลงมาด้านล่างงี้ไหม
โห airdrop
ยิงกูเลยสัตว์ ออกมาดิเหี้ย
หลังแม่งก็ยังยิงกันอยู่เลย
โหด
ไอ้เหี้ยโลบ้าไปแล้วโลบ้าไปแล้ว
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยโลบ้ายังไม่เอาวะ
ทางไหนวะ
มาทางนี่
แสดงว่า airdrop กากชัวร์ไม่มีใครเอาเลยไอ้เหี้ย
เจอ
อู้กล่องม่วง
อีกตัวหนึ่ง หลังกำแพง
ไปนู่นแล้ว
อืม
บินได้ด้วย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ก็ไม่โผล่มาอีกเลยเว้ย
โอ้เหรอแม่ง
อ๋อไม่ว่างไปยิงกับทางอื่นอยู่ กระสุนจะหมด
นั่นแหละอ้อมกระสุนไว้หน่อย
สนไทยเอ้ยสนไทยพ่อสนไทยจะหมด เฮียตีเฮียแล้วไม่วิ่งถอยไปชาร์จกัน ถอยไปใส่กันนะเฮีย แต่ตีตึงแม่งได้หล่ะเฮ้ย
ตึงเปี้ยกูเพิ่งบวกแค่8เนี่ยยังไม่ไปไหนเลยสัตว์
กูแวะไปหากระสุนสไนแป๊บนึงเด้อเพื่อน ใกล้ๆละ
ไม่มีเลยวะ
เฮียแม่งก็ยิง missile ใส่กันจังเลย
ยิงมาจากไหนวะ กูมาหากระสุนสไนเด้อไม่ได้มาหาตีนอย่ายิงกู
อุ้ย
ใส่กันไปใส่กันไปเดี๋ยวกูหา
โอ้ แม่งเทเบิลเทคไอ้ดอบอะ
อันนึงเด้อ
โอ้ยหน้าหลัง
ลงมาลงมาลงมาเร็วลงมาลงมา
แม่งเอ้ย มันเป็นโคยอะไรกันวะแม่งโผล่มาก็โผล่มาพร้อมกันทีนี้ ตอนจะหายมันก็หายไปพร้อมกัน
มาทาวตี้หลังเปิดอันตีนะ
ของยิ่งบ่ค่อยมีอยู่โคตรแม่ง
เฮ้ยกูว่าเรารอตี้หลังวิ่งได้นะ อยู่ไหนวะ ไปวิ่งกันที่ไหนเนี่ย
นี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ไอ้ยทำไมโอ้โหปืนกูยิงไม่ออกยิงออกนัดสุดท้าย อยู่นี่อยู่นี่
แดงก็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 ดิ้งกระดิ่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 ง
เล็ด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 
พอแดง60ตรงนี้ โอเคเห็นปะ
มีระเบิดมีระเบิด
เออระเบิดระเบิดไปดิ
ออกละ
เฮ้ยเฮียชาร์ไรเฟิลว่ะ
ไปแล้ว
มึงกูโดนชาร์ไรเฟิล
โอ
โอ้แล้วมึง้วางให้เขายิงแบบนี้
โอ้
โอ้ยเหี้ยกูไม่รู้เว้ยทางนี้ขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรอะไรอะไร วงไปทางนู้นอีกไอ้เหี้ย
มันอยู่ตึก เฮ้ยกูตกกูตกกูตก
มันยิงบ้านเรา
เฮ้ยเฮ้ยกู zipline แล้วไปขึ้นตอนนี้ปะ
เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง
มาดิ
มันยิงกันอยู่อ่ะ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น จะไปเลยไหม
ไปไปไป ชุบอยู่
สวย
สวยขึ้นถูกจังหวะต่อไปรอตี้นี้
ขอเก็บของก่อนกูไม่มีเฮียอะไรละ
ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราอยู่ข้างบน ไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นกี้ฝากดูตรงนี้หน่อยนะ
มันมีตัวอยู่ใต้ตีนเรานะ ตัวอยู่ใต้ตีนเรานะ
กูหากระสุนก่อน มีศูนย์สไนปะ ผมไม่มีเลยพวกเฮียนี่ไม่เล่นเลย เฮ้ยยิงแจมข้างล่างได้นะ
อยู่ไหนวะ ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยหลังกำแพงเนี้ย
หลังเฮียนี่หลังเฮียนี่ นี่เลดตัวเดียวเลดตัวเดียว
ตรงนี้ชุบกัน มีระเบิดเดี๋ยววะ
โอ้ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
อุ้ยโอ้โหเคเบิล
ช่วยกูด้วย
กี้ระวังโดนนะเว้ย
หลบอยู่หลบอยู่
ไม่น่าโดน
เฮ้ย
เป็นมีคนมาเนี่ย
เลดชิดนะเลดชิดนะเลดชิดนะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา กี้วางเสาได้ไหมตรงพวกทางขึ้นเนี่ย
เสายังไม่ได้วะ
มีโดนมา
สแกนไม่ติดด้วยเฮีย ยิงกันด้านล่าง
ฝากปืนก่อนได้แป๊บนึง
ไปมาแล้วมาแล้ว สวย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  โหเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงเหล็กไม่โดนเลย
อยู่หลังกำแพงนี้หนึ่งตัว
อันหนึ่งอันหนึ่ง
<coughs> ก็อยู่ด้านล่างชุบกันยังวะตัวนั้น
กูตกอีก
เชี่ยเชี่ย
เกือบแล้วไอ้เหี้ย ดีนะกูเป็นพาร์ท
ใครขึ้นมาวะ
ไอ้มีโดนมีโดน
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ขึ้นไม่สุดขึ้นไม่สุด
เออมันเห็นเสาอีกกี้ โอ้ ระวังมันขึ้นมานะเพื่อน
ดักทางขึ้นเลย ใต้ตีนเราบอกกันปล่อยเลย
เคเบิลแม่งก็ยิงจังเลยเฮีย แม่งอยู่หลังกำแพง
ฝากปืนก่อน
กลายเป็นมุมมึงดีซะงั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราใกล้เฮ้ยเราใกล้กลางวงเราใกล้กลางวง
ยิงกันอยู่ใต้ตีน
เราลงได้สองทางเลยเอ้ยเราอยู่ตรงนี้ได้
<coughs> ตัวนี้อยู่ตัวเดียวนะเว้ยกูเห็นมันอยู่ตัวเดียวตั้งนานละ
อุ้ย
คือถ้าเราลงไปเราจะเล่นยากอยู่นะเพราะตอนนี้เราใกล้กลางวงอ่ะเราต้องรอวงบีบตูดแล้วให้มันเดินมา
ได้
เฮ้ยเชี่ย
แม่งยิงกันยับเลยว่ะด้านล่างเนี่ย ตัวเชี่ยนะแม่งล่างเนียนจัดอะ
60
ตายแล้วว่ะ กำลังชุบกัน
เชี่ยยากว่ะ
สวย
ขาดจริงแล้วผ่านกอแตก ผ่านอยู่นี่
จะน็อกน้องหนึ่งชาร์จเลยไหมชาร์จเลยไหม
ชาร์จเลยชาร์จเลย
มันน็อกอยู่มันน็อกอยู่
ชุบอยู่ กอแตก เฮ้ยไอ้เหี้ยลืม
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้
โอ้ยอยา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 
ทำแบบ double ทำแบบ double
โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันชุบกันไม่สนกูเลยกูลงไปยิงแม่งเลยเฮีย
มีปรับ
เครถทุพาเพื่อนขึ้นได
โอ้ยสว่างคาตา
เออ
เจ็ด มันเต็มเท่าไหร่นะแต้มอ่ะต้องกี่คิวนะกี่คิวกี่ assist นะ
6 คิว6 assist
โอ้ได้มา7วะ
เต็มแล้ว
โอ้ยได้บอลแล้ว
เย็ด เฮ้ยไอ้เหี้ยกูใกล้จะได้แล้วว่ะเพื่อน